เซียนบอลหัวเขียว
ก็คงเป็นเกม Super Sunday
ค่ะ
ที่สนุกสุดมันที่สุดอีกหนึ่งสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อย่าลืมนะครับในวันอาทิตย์
ครับ ฮะ
นะครับเกมจะ kick off กัน ห้าทุ่ม
ปึ๊บ
อ่าโปรแกรมสำคัญที่อาร์เซนอลนั้นจะต้องหยุดยั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อหลายทีมอย่างนั้นก็แมนยูด้วย
ครับ
ครับตามเยอะเหลือเกิน
<chuckles>
ตอนนี้ฟอร์มมาแรงมากแมนซี
แล้วก็เพื่อตัวเองด้วยนะครับ
ถูก
ค่ะ
ก็ต้องขึ้นไป
ต้องครับ
top four ให้ได้นะฮะ
อ่าคือการแข่งขันมันค่อนข้างจะสูงนะครับไปดูสถิติดีกว่าคู่
ครับ
ค่ะ
นี้การเจอกันเป็นยังไงบ้างของทั้งสองทีม
ก็สถิติเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมมาแล้วทั้งหมด
ครับ
เจ็ดสิบเก้า นัดค่ะ สถิติแล้วเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เสมอกันไป ยี่สิบ ส่วนอาร์เซนอลชนะมากกว่าคือ สามสิบสอง แต่ถ้ามาดู ห้า นัดหลังสุดที่เอติฮัดสเตเดียมค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ครับ
ที่เหลือชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง ค่ะ แต่ถ้าใน ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ไปเป็นเกมเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็ไม่ใช่พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย เป็นคอมมูนิตี้ชิลด์ค่ะ นอกนั้นก็ชนะ สอง เสมอ สอง สูสีนะ
อืม
ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่น่าจะทำให้หลายๆทีมจับจ้องกันกับฟอร์มมันร้อนแรงของซิตี้ในการเจอกับอาร์เซนอลคือใครจำได้ในช่วงของสตาร์ทฤดูกาลก็เจอกัน
ครับ ฮะ
ค่ะ
ทีหนึ่ง
อ่ะ คอมมูนิตี้ชิลด์
อ่านะครับ
แล้วก็มาเล่นที่บ้านอาร์เซนอลเสมอกัน สองสอง
ถูก
ค่ะ
ก็อาร์เซนอลก็คือไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าการเจอที่เอติฮัดเนี่ยมันก็ไม่ใช่งานง่ายๆ
ครับ ครับ
ความพร้อมของทั้งสองทีมผมไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อน
ฮะ
นะครับซิตี้วันนี้ระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ไล่ตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ
ค่ะ
ผู้รักษาประตูเนี่ยก็เจอฮาร์ดอ่านะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาร์ฟบองกาล่ากับกอมปานีอันนี้ฟิตแล้วกลับมานะ
ครับ
ค่ะ
ครับยืนคู่กันกริชี่ประจำการซ้ายขวาซาบาเลต้าตรงกลางนะครับยังคงไม่มียาย่าก็ใช้เฟอร์นันโดนะครับกับเฟอร์นันโด
ฮะ ครับ
แล้วก็ครึ่งบนของสนามเกมรุกวันนี้น่าจะอุ่นใจขึ้นเพราะว่ามีเซโกกุนอาเกโรมาแล้วนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าซึ่งน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็มีเจมส์ฟิลเนอร์อันนี้แทนที่ของนัสรีครับพี่
ค่ะ
ครับก็เจ็บนะครับ
ค่ะ นัสซี่
พักประมาณ สาม สัปดาห์
ใช่แล้วก็ซิลบานะครับเล่นเป็นหน้าต่ำแล้วทางขวาเป็นเคซุสนาบาสนี่คือระบบการเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม
ค่ะ
ลองดูของอาร์เซนอลกันบ้างอาร์เซนอลระบบการเล่นมาแผนเดียวกันครับเป็นแผนยอดฮิตนะครับก็เล่นเพื่อความปลอดภัยเน้นกองกลางสำคัญผู้รักษาประตูดาวิดออสปีนา
ฮะ
นะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาร์ฟเมเตอร์ซักเกอร์กอเซนี่ซ้ายคีรันกิฟต์นี่ยังไงครับ
ครับมีข่าวว่าเจ็บส้นเท้านะครับล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็น ถ้าลงไม่ได้ก็อาจจะเป็น นาโช มอนเรล นะสำหรับตำแหน่งแบ็
อืม
อืม
กซ้าย
ค่ะ
ครับก็จะเอามาเรอัลลงมาเล่นแทนนะครับแล้วก็ส่วนตรงขวาอ่ะแชมเบอร์แทนที่เดอบูชี่
ครับ อืม อ่า ใช่
ค่ะ
นะครับหลังไม่มีปัญหา
คนนี้ก็
ไหล่หลุด
อืมใช่ฮะ
อืม ตรงกลางนะครับแรมซี่มาแล้วอุ่นใจได้อันนี้ล่ะเด็กป้านอาร์เซนอลใช่ไหมพี่
ครับ ฟรานซิส กอกแลงนะครับมาอยู่กับอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ
ครับ
สิบเจ็ด นะฮะ
ค่ะ
เอ่อ เล่น เล่นกับทีมเล็กในฝรั่งเศส แต่ว่าไป โชว์ผลงานในบอลเยาวชนชิงแชมป์ยุโรปฮะ
อื ม
แมมองอาร์เซนอลก็เอามาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันแปด นะครับ แล้ว
ครับ
ช่วงเดือนธันวานี่ถูกยืมตัวไปครับ เรียกกลับมา เรียกกลับมาเพราะว่ามิดฟิลด์บาดเจ็บเยอะ
อ๋อ
ครับ
พอมันเล่นแล้วทำผลงานได้ดีครับ
ค่ะ
นะฮะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ
อืมนะครับ ดูครึ่งบนกันบ้างครึ่งบนนะครับซานเชส กาซอล่าเชมเบอร์แลนด์แล้วก็ โอลิวิเยชีรู
ครับ
นี่คือรูปแบบการเล่นของอาร์เซนอลนะครับลองมาดูวิธีการเล่นผมให้กลับไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อน
ค่ะ
แมนซิตี้การเล่นในวันนี้
ครับ
ความน่ากลัวอยู่ที่เกมรุกก็คืออาเกโร
ฮะ
วิธีการเล่นของทั้งสี่คนที่เป็นกุญแจสำคัญ key man ในเกมนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับ แมนซิตี้ที่มีอาเกโร่เนี่ยเกมเอ่อเรียกว่าวูบวาบในกรอบเขตโทษของคู่แข่งเนี่ยจะมีมากกว่านะครับ
ครับ
ศูนย์หน้าคนอื่นๆนะฮะ
อ่าเคลื่อนที่ได้ตลอด
นะเขา
ก็
ใช่ครับเขากระชากได้อะไรได้นะครับบางทีถ้าไม่ยิงเองเนี่ยก็เรียกว่าไปถึงสุดเส้นหลังแล้วหักเข้า
ค่ะ
ครับ
มานะครับให้มิดฟิลด์เข้ามาทำประตูได้
อ่าคือตำแหน่งที่เขาจะไป assist เนี่ย
ครับ
คือคล้ายๆว่าแทนที่ของเจมส์มิลเนอร์ได้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับคือสามารถที่จะพาบอลมาถึงเส้นหลังแล้วก็
ฮะ
ก่อกวนเรียกจุดโทษทำประตูลักษณะ
อ่า
ก็เป็นกองหน้าที่กองหลังของคู่ต่อสู้ต้องระวังไว้ตลอด
ได้หลายแบบ อ่าคือคือดึงความสนใจได้เอางี้ดีกว่านะครับคือก็จะดีกว่ายูเวนตุสอย่างหนึ่งตรงนี้แหละด้วยผลงานในปีนี้ด้วย
ครับ ครับอืม ฮะ ส่วนตอนนี้เชโก้ก็กลับมาเจ็บอีกครั้งนะครับ
ครับ
ก็ต้องพักสักระยะหนึ่ง
อืม
หวังขวาความหวังไว้ที่อาเกโร่นี่นะครับ
ครับนี่ก็คือเกมรุกนะครับของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนตรงอื่นเนี่ยคือแน่นหมดแล้ว
ครับ ฮะ
การเติมไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่
ก็มิดฟิลด์เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดซิตี้นัดที่แล้วเนี่ย
ครับ
ฝืดไปหน่อยที่ไปเสมอเอฟ
ค่ะ
อ่า
ตันเนี่ย
อืม
อาจจะส่งแลมพาร์ดลงมาชิมลางเลยก่อนก็ได้เพื่อเพิ่มเรียกว่าประสิทธิภาพในการทำประตู
ครับคือตรงกลางเราเห็นชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าแลมพาร์ดเข้ามา
ครับ
จะช่วยเติมเต็มได้เป็นเป็นสำรองทีเด็ดว่างั้นเถอะ
ฮะ ครับ
นะครับอยู่ด้วยประสบการณ์ก็จริงแต่ว่า
ค่ะ
อืม
คือเล่นฟุตบอลอังกฤษเนี่ยผมว่าเล่นทีมไหนก็ได้
ครับ
นะครับเล่นความเคยชินเนี่ยค่อนข้างจะมีสูงมากกลับไปที่ อาร์เซนอลอ่ะเจอรูปแบบการเล่นของซิตี้ละ
ครับ
รูปแบบการเล่นของอาร์เซนอลนะครับ
อือฮึ
ที่ออกมาจุดที่น่าสนใจก็คือ น่าห่วงไหมเอ่ยว่ากองกลางการจับคู่กันความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้กับผู้เล่นในเกมรับเองหรือเปล่าครับของกองโกแลงกับทางแรมซี่ครับพี่โต
ครับ ก็ผลงานระยะหลังของดาวรุ่งอย่างกอกแลงก็ใช้ได้นะครับแรมซี่หายเจ็บกลับมาแต่ว่าเรื่องความสดเนี่ยมัน มันน่าน่าจะดีกว่าพวกฟลามินี่นะครับนะฮะ
ครับ อืม
ก็เรียกว่าน่าจะน่าจะยืนระยะได้นะครับสำหรับกอกแลงเป็นอนาคตของอาร์เซนอล
ค่ะ
อ่ะคราวนี้ลองดูครึ่งบนบ้าง
ครับ
ครึ่งบนนะครับซานเชส กาซอล่าแล้วก็ ทางเชมเบอร์แลนด์รวมถึงชีรู
ครับ
วิธีการเล่นพวกนี้เนี่ยการสลับตัวมันน่าจะมีประโยชน์ไหมครับอย่างซานเชสเนี่ยการเคลื่อนที่เขา ถ้าสลับเนี่ยได้หมดไหม
ฮะ ได้เลยตรงกลางตรงกลาง แนวรุกตรงกลางเนี่ยซานเชสนี่วิ่งได้หมดนะฮะ
ครับ อ่าสมมุติ
ค่ะ
ครับ
ครับ และ
ได้หมดนะมาตรงนี้ก็ได้อ่ะ
ครับ
แต่ว่าตรงเนี้ย
ทีนี้
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดจะเอามาสมมุติว่าถ้าเกิดจะแทนจริงๆทางฝั่งนี้พี่โตคิดว่า
ฮะ
โอซิลนี่ฟิตเขาบอกว่าฟิตแล้วนะ
ฟิตแล้วนะครับแมตช์ใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะได้ลงนะครับผมคิดว่าถ้าโอซิลลงเนี่ยเขาจะไปยืนทางริมเส้นฝั่งซ้ายถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ฝั่งซ้ายตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ
ซันติกาซอล่านี่ตอนนี้เขาบอก
ค่ะ
อ่า
เขาขอยึดตรงกลางได้ไหมตอนนี้เขา
ครับ
อืม
เล่นดีมากนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่มาเล่นตรงกลางแทนช่วงโอซิลเจ็บเนี่ย
ครับ
เขายิงไปสี่ลูกครับแล้วก็แอสซิสต์อีกหลายครั้งเลย
อืม
อืม
นะฮะส่วนซันเชสก็อย่างที่บอกนะครับวิ่งได้ทั้งเต็มแผงนะฮะ นะก็ อาจจะมีการสลับกันระหว่างกาซอล่ากับโอซิลนะครับตรงกลางกับซ้าย
อ่านะครับคือตำแหน่งผม
นะครับ
mark เลยว่าสองตรงเนี้ย สำคัญมาก
ครับ
คือถ้าไม่ออกสตาร์ทในในช่วงระหว่างเกม
ฮะ
มีการเปลี่ยนแปลงแน่หมุนตรงนี้เพราะว่ากองหน้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
ครับ
นิ่งแล้ว
ครับ
ครับก็ยังยังคงเป็นปัญหาเหมือนเดิม
ฮะ
สำหรับอาร์เซนอล
ครับ
ในจังหวะกองหลังแล้วก็กองหน้านะครับซึ่งน่าที่จะต้องแก้ไขกันแบบวินาทีต่อวินาที
อืม ครับ
อ่ะคราวนี้มาที่เรื่องของการวิเคราะห์เกมกันบ้างนะครับที่ออกมาผลการแข่งขันในวันนี้ครับ
ครับ ครับ
น่าจะออกมาเป็นยังไงครับพี่โต
ก็เราเทียบถ้าเทียบกองกลางกองหน้าเนี่ยพลังการถล่มประตูเนี่ยแล้วก็ทักษะของนักเตะเนี่ยพอๆกัน
ค่ะ
ครับ
ผมผมให้พอๆกันนะครับเพราะ
การเอาตัวรอดในที่แคบเนี่ยพอกัน
ใช่ครับเพราะซันเชสนี่เขาก็ยิงได้เยอะถึงไม่ใช่ศูนย์หน้านะครับแล้วก็ปัญหาที่เทียบเคียงแล้วอาร์เซนอลเนี่ยเป็นรองเยอะคือกองหลัง
อืม
อืม
นะครับลูกตั้งเตะลูกเตะมุมอะไรนี่ยังเป็นรองอยู่นะฮะ
ค่ะ
อืม
นะครับก็เรียกว่าขาดผู้นำในแดนหลัง
คือมันหวังผลจากไอ้ลูกพวกนี้ไม่ได้ซึ่งเป็นจุดสำคัญของเกม
ใช่ฮะ ใช่ฮะบางที เพอร์เมเตซักเกอร์นี่อาจจะต้องแบบรับบทบาทที่เป็นผู้นำส่งเสียงให้เสียงหน่อยนะครับ
อืม
ค่ะ
ไม่รู้ว่าใครจะเข้าบอล หรือไม่เข้าในลูกตั้งเตะ
ครับ
นะครับตรงจุดนี้แล้วก็การเจอกับทีมใหญ่เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยคืออันนี้ต้องขอโทษแฟนอาร์เซนอลไปด้วยนะแต่มันเป็นอย่างนี้ประจำเลยนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโดนซิตี้
ครับ
หกสาม
อ่า
ค่ะ
ไปโดนลิเวอร์พูล ห้าหนึ่ง เ
ครับ
ค่ะ
ชลซี หกศูนย์
โอ้
ครับ
นะครับ
เละ
และซิตี้เนี่ยพอตอนเขาขาดยายาตูเร่เนี่ยถ้าเจอทีมอุดเนี่ยเหนื่อย เพราะว่าคนที่จะเจาะให้ก่อนเนี่ยมักจะเป็นยายาตูเร่ในการยิงไกล
อืม ครับ
อันนี้ไม่มีเนี่ยเวลาเจอทีมอุดเนี่ยมัน
ค่ะ
อืม
ก็ลำบากนะครับแต่อาร์เซนอลไม่ใช่ทีมอุด
อ่าน่าคิดน่าคิด ครับ
อา
นะครับอาร์เซนอลเล่นสู้เปิดหน้าสู้ตลอดไม่ว่าไปเล่นที่ไหนก็นัดนี้นะครับผมคิดว่า
ค่ะ
แมนซิตี้มีภาษีดีกว่าแล้วก็น่าจะเก็บชัยชนะได้ครับ
ครับอ่านี่ก็คือ
ก็ยังหยุดความร้อนแรงของแมนซีไม่ได้นะในความคิดเห็นพี่โต้
การวิเคราะห์ของพี่โต้นะครับยังเชื่อว่า
ครับ
ค่ะ
ซิตี้ยังสามารถไล่จี้เชลซีต่อไปนะครับช่วงท้ายรายการสักนิดหน่อยครับ
ย้ำกันสักนิดนึงเพราะว่าไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด ฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ สี่สิบสาม วันที่หนึ่ง
ครับ
สี่ แล้วก็ เจ็ด
ครับ
โดยก็จะเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนทีมชาติไทยจะเริ่มแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกา
ครับ
ก็เลยจะมาถามว่าคุณคิดว่า ทีมใดที่มาร่วมแข่งคิงคัพนั่นก็คือเกาหลีใต้ ฮอนดูรัส หรือว่าอุซเบกิสถาน ทีมใดที่น่ากลัวที่สุด ส่งเหตุผลมาด้วยเพราะอะไรก็ไปตอบได้ใน
อืม
Facebook แฟนเพจข่าวเข้มเกมบอลนี่เลยค่ะ ของรางวัลสัปดาห์นี้
ยังมีอยู่
มีเสื้อทีมชาติไทย สอง ตัว ก็ยังได้ใส่ไง เดี๋ยวบอยไปเชียร์ทีมคิงคัพกัน
ข่าวเข้มเกมบอล